An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I had?
อ่าวันนี้ก็ <coughs> จะมาสอนเทคนิคต่างๆอ่า อาจจะเป็นเทคนิคเกรียนๆบ้าง <coughs> พอดีวันนี้ใส่ไอรอนแมนมาเห็นเขาบอกว่าถึกมาก ไหนนุ้ยลองยิงงี้มันถึกจริงเปล่า เห็นไหมครับ เลือดไม่ลดเลย แม่งถึกจริงๆนะ โอ้โห ถึกจริงๆ ยิงยังไงก็เลือดไม่ลด อ่าโอเค เดี๋ยวจะไปสอนวิธีแรกเลยละกัน วิธีการยิงปืนบอมไวๆ ยิง snipe ต่างๆไวๆแล้วกัน เอาไว้แกล้งเพื่อนบ้าง เอาไว้เปลี่ยนกระสุนบ้าง โอเค เดี๋ยวจะสอน ขั้นตอนแรกคือเราก็เติมกระสุนแม่งก่อนเลย เออ เติมกระสุนมันไป เออโอ้ยมีทอด้วย ทอยิงเฉยยิงเฉยยิงเฉย อ่า นี่คือเราก็ ยิงปุ๊บเราเปลี่ยนเลย เปลี่ยน นี่วิธีการยิง เห็นยัง เห็นยัง นี่ เอาไว้แกล้งเพื่อนได้ ทำกับ snipe ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวจะลองทำกับ snipe ให้ดู เราก็ไปไว้ช่องไหนก็ได้ แล้วแต่ที่เราชอบ อ่าโอเค เอาไว้แกล้งเพื่อนได้ เอาไม่ยิง snipe ไม่ได้ <laughs> อ่า เดี๋ยวจะทำปืนบอมมันแหละ มันก็เหมือนกัน อ่า ไว้ no delay ได้ คือ เนี่ย คือตอนเราเปลี่ยนกระสุนใช่ไหม คือเราเปลี่ยนกระสุน ถ้าเราเอาสลับปืน คือเราไม่ต้องรอเปลี่ยนกระสุนได้เลย เราสามารถยิงได้ต่อเลย เอาไว้สำหรับปืนอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนกระสุนนานมาก โอเค แล้วต่อไปวิธีการตั้งบังเกอร์สองชั้น ตั้งตู้เซฟสองชั้น สามารถทำได้ <coughs> เราต้องปรับเป็นมุมมองที่สามเห็นไหมมุมมองนี้ คือ นี่ เรา นี่ เราต้องทำให้เห็นอย่างเงี้ย มุมมองที่สามนะ แต่คือห้ามให้เห็นตัว ขั้นแรกเราให้เอาเห็นตัวก่อนคือ แล้วเราก็ตั้ง แล้วเราก็ถอยหลัง ห้ามให้เป็นมุมมองแบบนี้ เราไม่เห็นตัวเห็นไหม แต่เราให้เป็นมุมมองที่สามตลอดนะ อย่าไปปรับเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ แค่เดินถอยหลัง เราต้องมีอะไรที่ชิดหลังด้วย สามารถตั้งบังเกอร์ได้สองชั้น อ่า แล้วเรามีวิธีพิเศษครับผม วิธีแกล้งเพื่อนในปาร์ตี้ครับผม ถึงมันจะตี้เราอยู่เราก็ทำอย่างนี้ไปเลยครับ ง่ายครับ อย่าไปสนใจมันครับ ปาไปเลยครับ วิธีแกล้งเพื่อน แกล้งมัน แกล้งแม่งเลย